ครอบครัวบีมกวีเคลื่อนไหวหลังมีดราม่าแฟนคลับคว้ามือน้องธีกลางงาน เรียกได้ว่าทำเอาเกิดดราม่าขึ้นมาเมื่อได้มีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้โพสต์คลิปจังหวะที่บีมกวีออยอติพรได้พาลูกแฝดน้องทีน้องพีได้เดินพรมม่วงเข้ามาในงาน และมีแฟนคลับเอื้อมมือข้ามเชือกมาจับน้องทีซึ่งทางด้านน้องที ก็เกิดอาการตกใจและได้สะบัดมือทิ้งทันที โดยมีชาวเน็ตที่ได้เข้ามาดูและเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายว่า คนอื่นเขายังกรี๊ดกันหวีดน้องแบบห่างๆได้เลย อย่ายื่นมือมาจับน้องเลยน้องตกใจ ไม่ควรไปจับน้องเขานะคะ ยังเด็กนางยังแยกไม่ออกใครติดตามจะรู้เลยว่าเฮียเขารักสะอาดมากโกโก นิดหน่อยก็เช็ดมืออีกอย่างไม่สมควรอยู่แล้ว น้องตกใจอยู่เอื้อมมือมาจับรัก เอ็นดูเด็กไม่ควรทำแบบนี้นะครับ ล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาไลฟ์ซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้มีการเคลียร์ประเด็นดราม่า แฟนคลับเอื้อมมือไปจับน้องทีจนตกใจโดยทางด้านออยอติพรได้กล่าวว่าคือออยว่าอย่าไปพูดเยอะ สงสารน้องคนนั้นที่เขาโดนดราม่าเขาตั้งใจจับแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงด้านคุณย่าก็กล่าวเสริมว่า โอ้ยเล็กน้อยเด็กเขาก็คงรักสะอาดห่วงตัวอย่าไปใส่ใจอย่าไปพูดเยอะตอนนี้เขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวโตขึ้นก็จับได้นี่เขายังเล็กเขาไม่รู้อะไรหรอก และเมื่อทางด้านบัวสโรชาน้องชายบีมกวีถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทางด้านบีมกวีก็ได้เล่าให้ฟังและทางด้านบัวสโรชาก็ตอบว่าก็คือว่าขนาดโกบัวพี่ทียังผลักหัวออกเลย เพราะว่าไม่คุ้นเด็กๆเขาก็จะแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นการป้องกันตัวเองของเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวิธีที่ถูกต้องมากๆเลยนะ เพราะไม่งั้นถ้าลูกเราอยู่ดีๆให้ทุกคนจับ ให้กอด ก็อันตรายจะไปกับใครก็ไม่รู้ซึ่งท้ายคลิปทางด้านบีมกวียังได้ขอโทษที่แฟนคลับคนนั้นอีกด้วย ที่อาจจะทำให้เสียความรู้สึก และยังบอกอีกว่าเจอกันก็โบกมือทักทายกันได้ ในช่วงไลฟ์สดต่างมีชาวเน็ตที่ได้ฟังเข้ามาชมอย่างมากมายว่าครอบครัวบีมกวีมีทัศนคติที่ดีมาก